ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศในช่วงเที่ยงของวันจันทร์ที่ สิบสี่ มีนาคม โดยในวันนี้แอดมินจะพามาดูโมเดลในด้านของการพยากรณ์อากาศ สิบ วันล่วงหน้า โดยแสดงการพยากรณ์ฝนโดยรวมทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เนื่องจากในระยะนี้นะครับหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมไทยตอนบนทำให้มีอากาศร้อน อากาศร้อนจัดบางพื้นที่ และมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ส่วนลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้มีกำลังอ่อน ซึ่งพัดฝนเข้ามาได้น้อยนะครับในช่วงนี้บริเวณประเทศไทยทางตอนบน ส่วนพื้นที่ภาคใต้นะครับมีลมตะวันออก พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ก็มีกำลังอ่อนเช่นกันทำให้ภาคใต้มีฝนน้อย จากนั้น สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง มีนาคม เราจะเห็นได้ว่านะครับจะมีลมตะวันออกเฉียงใต้ และลมใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทย พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ เข้าปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคกลางจะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นนะครับ บวกกับประเทศไทยทางตอนบนมีอากาศร้อน อากาศร้อนสะสมเดิมอยู่แล้ว จึงทำให้เกิดพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าในบางพื้นที่ ส่วนลมตะวันออกที่ปกคลุมภาคใต้ก็จะมีกำลังแรงขึ้นเช่นกันนะครับ ประกอบกับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลฝั่งอันดามันในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคม ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ ทั้งประเทศไทยทางตอนบนและภาคใต้ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ขอให้เตรียมตัวรับมือในด้านของพายุฤดูร้อนที่จะเข้ามานะครับโดยในวันนี้นะครับ สิบสี่ มีนาคมกลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคเหนือทางตอนบน รวมถึงภาคตะวันออกนะครับ สิบห้า มีนาคมกลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคเหนือ ส่วน สิบหก มีนาคมกลุ่มฝนจะเริ่มมีการกระจายตัวบริเวณประเทศไทยนะครับ ทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออก กลุ่มฝนจะมีลักษณะของการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับ สิบเจ็ด มีนาคม บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ทางตอนบน สิบแปด มีนาคมกลุ่มฝนจะมีลักษณะของการกระจายตัวบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ โดยเฉพาะภาคใต้ทางตอนบนนะครับ สิบเก้า มีนาคมเช่นกันนะครับ กลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้น บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ ยี่สิบ มีนาคม กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ ส่วนในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมกลุ่มฝนจะเริ่มมีการกระจายตัวดีขึ้นนะครับ ทั้งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ และจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนตัวนะครับบริเวณทะเลฝั่งอันดามัน มีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศอินเดียต่อไปนะครับ รวมถึง ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับ กลุ่มฝนก็ยังมีลักษณะของการกระจายบริเวณภาคเหนือทางตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออก ดังนั้นนะครับขอให้ติดตามการคาดการณ์พยากรณ์อากาศจากโมเดลและการคาดการณ์พยากรณ์อากาศ จากทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ สุดท้ายนี้แอดมินขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทอง เงินไหลนองทองไหลมา โชคดีมีความสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ